เกมจบอารมณ์จบไหมครับเพื่อนๆครับหลังจากที่สเปนครับเอาชนะอังกฤษไปได้2-1 คว้าแชมป์ยูโร 2024 มาครองได้สำเร็จครับโดยพวกเขาได้ประตูชัยจากมิเกลโอยาซาบาลครับนาทีที่ 85 ส่งผลให้ทัพกระทิงดุนะครับคว้าแชมป์ยุโรปนะครับเป็นสมัยที่ 4 มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ครับและโชว์ฟอร์มได้สมราคากับการเป็นเต็งแชมป์จริงๆครับเพราะว่าผลงานเนี่ยยอดเยี่ยมตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมนัดชิงชนะเลิศเลยครับโดยประเด็นหลังเกมนะครับมีหลายเรื่องมากครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยยังคงสุขสมหวังหลายคนยังคงผิดหวังกับเกมที่มันเกิดขึ้นนะครับจะมีประเด็นอะไรบ้างไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ช้างคอบอลคอเดียวกัน ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
ประเด็นแรกเลยครับนั่นคือคู่หูนรกแตกของสเปนครับต้องบอกว่าเวทียูโร 2024 นะครับเป็นสังเวียนแจ้งเกิดของ 2 ดาวโรจน์อย่างแท้จริงครับเพราะว่าลามินยามาลกับนิโก้วิลเลียมเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญเป็น key man สำคัญเลยครับที่พากระทิงดุคว้าแชมป์ยูโรมาครองได้ทั้งที่อายุเนี่ยเพิ่งจะ 17 เพิ่งจะ 22 เท่านั้นเองครับเกมนัดนี้นะครับแม้ว่าครึ่งแรกทั้งคู่เนี่ยจะดูเงียบไปหน่อยแต่ว่าครึ่งหลังครับเริ่มมาเพียงแค่ไม่ถึง 3 นาทีครับยามาลก็เป็นคนแอสซิสต์ครับถวายพานให้กับนิโก้วิลเลียมเนี่ยยิงสวนตัวพิกฟอร์ดเข้าไปครับให้สเปนออกนำ 1-0 จากแอสซิสต์นี้นะครับช่วยให้ลามินยามาลครับกลายเป็นนักเตะคนแรกของสเปนเลยครับที่สามารถทำได้ถึง 4 แอสซิสต์ในการลงเล่นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนอกจากนี้นะครับยามาลนะครับยังสร้างประวัติศาสตร์นะครับกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดครับที่ได้ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับทำลายสถิติเดิมของเปเล่โดยยามาลนะครับมีอายุเพียงแค่ 17 ปีกับ 1 วันเท่านั้นโดยณตอนนั้นนะครับเปเล่ทำสถิติเอาไว้ 17 ปีกับอีก 249 วันครับตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์นะครับลามินยามาลครับทำได้แค่ 1 ประตูก็จริงนะครับแต่ว่าเขาทำไป 4 แอสซิสต์พร้อมกับรับรางวัลครับดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ไปครองส่วนนิโก้วิลเลียมนะครับไม่น้อยหน้าครับทำได้ 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ด้วยครับอายุเพียงเท่านี้เนี่ยบอกเลยว่าสเปนครับมีอนาคตไกลแน่นอนเชื่อว่าทั้งคู่นะครับจะเป็นกำลังพลสำคัญนะครับในการต่อยอดไปถึงแชมป์ฟุตบอลโลกในอีก 2 ปีข้างหน้าประเด็นที่ 2 ครับสเปนคู่ควรกับการเป็นแชมป์ทุกประการครับในศึกยูโร 2024 นะครับสเปนนะครับของหลุยส์เดลาฟอนเต้นะครับต้องบอกว่าผลงานเนี่ยโดดเด่นดีเหลือเกินครับปรุงแต่งให้ทุกอย่างเนี่ยมันอุดมไปด้วยนักเตะดาวรุ่งผสมผสานกับนักเตะวัยเก่าได้อย่างลงตัวมิหนำซ้ำนะครับเดลาฟอนเต้นะครับยังคงปรับเปลี่ยนครับสไตล์การเล่นของสเปนนะครับจากเดิมเนี่ยที่เน้นการครองบอลนะครับแต่ณตอนนี้นะครับทำให้สเปนเนี่ยมีการเล่นที่มันดุดันมากขึ้นใช้จังหวะการเล่นน้อยลงกลายเป็นสเปนยุค 2.0 ครับที่กลมกล่อมแล้วก็ลงตัวทุกตำแหน่งการคว้าชัยอย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มครับจนถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับกลายเป็นสเปนครับคือทีมที่2ครับในประวัติศาสตร์ที่สามารถเอาชนะได้ทุกนัดโดยทีมแรกก่อนหน้านี้นะครับคือฝรั่งเศสครับเมื่อครั้งยูโรปี 1984 อีกทั้งหลุยส์ เดลาฟวนเต้ครับกลายเป็นกุนซือคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถพาสเปนเนี่ยคว้าแชมป์ได้ทั้งทีมชุดเล็กและชุดใหญ่ครับโดยผลงานของเดลาฟวนเต้นะครับในการคุมสเปนนะครับมีทั้งแชมป์ยูโร U19 ครับแชมป์ยูโร U21 นะครับมีเหรียญเงินโอลิมปิกนะครับมีแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกและก็ล่าสุดเลยครับแชมป์ยูโร 2024 ครับประเด็นที่ 3 ครับไม่พูดไม่ได้ครับอาถรรพ์แฮร์รี่เคนครับนี่คืออีกหนึ่งครั้งที่แฮร์รี่เคนเป็นผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง 14 ปีครับกับ 640 กว่านัดเนี่ยเขาไม่เคยสัมผัสคำว่าแชมป์เลยสักครั้งเดียวแฮร์รี่เคนครับมีโอกาสเข้ามาเล่นนะครับในเกมนัดชิงชนะเลิศเนี่ยทั้งหมด 6 ครั้งครับทั้งกับสเปอร์อังกฤษแล้วก็บาเยิร์นครับแบ่งออกเป็นคาราบาวคัพ2นัดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1นัดเดฟเบซูเปอร์คัพ1นัดและยูโร2นัดแต่ผลปรากฏว่าเขาครับไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวเหมือนเป็นอาถรรพ์ที่ตามหลอกหลอนแฮร์รี่เคนอยู่เรื่อยมาไม่ว่าเคนครับจะยิงประตูเยอะแค่ไหนจะคว้ารางวัลส่วนตัวมาเยอะมากเพียงใดแต่กับคำว่าถ้วยแชมป์ครับเป็นสิ่งเดียวที่เคนเนี่ยโหยหามาทั้งชีวิตแต่เกมนัดนี้ครับเขาเองยังคงผิดหวังยังเป็นพระรองไม่เปลี่ยนแปลงไม่รู้ว่าการเป็นแชมป์ของแฮร์รี่เคนเนี่ยจะสามารถทำได้ไหมในชีวิตค้าแข้งนี้ครับประเด็นที่ 4 ครับฟุตบอลยังต้องรอ is coming home ต่อไปนอกจากแฮร์รี่เคนแล้วนะครับอังกฤษเองก็มีชะตากรรมที่ไม่ต่างกันเพราะว่าตั้งแต่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับปี 1966 พวกเขาก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์มาครองได้เลยหรือว่ากินเวลามาแล้ว 58 ปีด้วยกันส่วนเกเรต เซาเกตนะครับก็กลายเป็นกุนซือคนแรกนะครับที่คว้าตำแหน่งรองแชมป์ยูโร 2 สมัยติดต่อกันแต่ด้วยผลงานที่ผ่านมาครับพาอังกฤษเนี่ยเข้าไปสู่รอบลึกๆนะครับทำให้มีข่าวว่า FA เนี่ยเตรียมจะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเซาเกตให้อยู่คุมทีมนะครับจนถึงฟุตบอลโลกปี 2026 เลยทีเดียวอย่างไรก็ตามด้วยทรงบอลและสไตล์การเล่นที่มันน่าเบื่อครับรูปแบบการเล่นไม่ชัดเจนเน้นไม่แพ้ไว้ก่อนมากกว่าเล่นเพื่อชนะทำให้ณตอนนี้นะครับมีแฟนบอลเนี่ยออกมาขับไล่ออกมาโจมตีหวังว่าจะเห็นเซาเกตเนี่ยออกจากตำแหน่งครับต้องรอดูว่า FA จะเอาอย่างไรนับจากนี้กับอนาคตของเกเรต เซาเกตครับประเด็นที่ 5 ครับโรดี้ว่าที่บัลลงดอร์หากเราครับจะพูดถึงรางวัลบัลลงดอร์ก่อนหน้านี้นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะฟันธงไปที่จูดเบลลิงแฮมหรือว่าวินิซิอุสจูเนียร์ของเรอัลมาดริดนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่แน่ไม่นอนแล้วครับเพราะว่าโรดี้กลายเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสจะคว้าบัลลงดอร์ในปีนี้ไปครองวีนี่นะครับตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายกับบราซิลนะครับในศึกโคปาอเมริกาส่วนจูดเบลลิงแฮมนะครับผลงานในศึกยูโร 2024 เองเนี่ยก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างนะครับยิงแค่ 1 ประตูเท่านั้นผิดกับโรดี้ครับที่เป็น key man คนสำคัญนะครับช่วยให้สเปนคว้าแชมป์มาครองแล้วอย่าลืมว่าโรดี้เองครับก็เป็น key man คนสำคัญครับช่วยให้แมนซิตี้เนี่ยป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครองได้สำเร็จล่าสุดครับด้วยผลงานที่มันยอดเยี่ยมครับโรดี้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ในศึกยูโร 2024 มาครองอย่างยิ่งใหญ่ด้วยครับอีกทั้งนะครับยังทำสถิติไม่แพ้ใครมาแล้ว 474 วันนะครับในการลงเล่นให้กับทีมชาติสเปนดังนั้นครับถ้าปีนี้ต้องเลือกบัลลงดอร์ครับคุณจะเลือกใครแต่ผมมองว่าตอนนี้ครับโรดี้กลายเป็นเบอร์หนึ่งที่มีโอกาสคว้ารางวัลนี้มากที่สุดครับ
ช้างคอบอลคอเดียวกัน ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน